ไม่น่าเชื่อว่าบนดอยสะโงะซึ่งมีลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา อากาศหนาวเย็น จะมีดอกไม้สวยๆ ที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้ตลอดปีอย่างดอกหน้าวัว สมหมายกันศรีเวียง เกษตรกรบ้านดอยสะโงะหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกดอกหน้าวัวของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายบอกกับเราเมื่อพบกันครั้งแรกว่าเมื่อก่อนเคยปลูกมะม่วงทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆแต่รายได้ไม่ค่อยดีนัก ต่อมาศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะได้เข้ามาแนะนำให้ชาวบ้านในพื้นที่ปลูกพืชเมืองหนาวและไม้ดอกเพื่อสร้างเป็นอาชีพ สมหมายได้เลือกที่จะปลูกดอกหน้าวัวโดยเริ่มต้นใช้พื้นที่แปลงทดลองของโครงการหลวงเพาะปลูกเป็นเนื้อที่1งานจนปัจจุบันสามารถขยายพื้นที่ไปได้เกือบ4งาน การปลูกดอกหน้าวัวนี้ได้สร้างอาชีพและรายได้ให้กับครอบครัวของเธอรวมไปถึงชาวบ้านสะโงะจนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จ้ะรู้สึกว่าดีเจ้าดีขนาดเลยสำหรับ ครอบครัวและชีวิตของหมู่เจ้าบ้านนะเจ้าเพราะว่าเปิ่นมายื่นมือมาช่วยตรงนี้มันก็ยังเฮามีรายได้เนาะอย่างแต่ก่อนนี่เจ้าเคยทำงานทำไร่ทำนาทำอย่างมาก่อนนักแล้วแล้วก็มันเดี๋ยวนี้หัวแก่แล้วเนาะก็อยู่ตรงนี้อยู่กับโครงการหลวงนี่ก็ดีแล้วเจ้า11 ปีแล้วเจ้า11 ปีนี้มาเคยไปเนี่ยไร่เนี่ยนาเจ้าเนี่ยแต่ดอกนี่
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2521 มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านดอยสะโงะที่มีชีวิตความเป็นอยู่ยากจนและการคมนาคมไม่สะดวกในขณะนั้น โดยทางศูนย์ได้รับพื้นที่จัดสรรจากจังหวัดเชียงรายจำนวน 9,000 ไร่ในการปรับเป็นพื้นที่จัดสรรทำกินและถ่ายทอดวิทยาการเกษตรแผนใหม่ให้แก่ชาวบ้านมีพื้นที่รับผิดชอบ 4 หมู่บ้านประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าอาข่าไทลื้อและคนพื้นเมือง สมหมายได้ศึกษาเพาะปลูกบำรุงรักษาดอกหน้าวัวของตนเองไปพร้อมๆกับการให้คำปรึกษาของเจ้าหน้าที่โครงการ ทุกๆเช้าวันอังคารจะมีผลผลิตดอกหน้าวัวที่สวยงามจากแปลงของสมหมายส่งเข้าโครงการหลวงโดยทางโครงการได้รับซื้อดอกหน้าวัวเกรด1เอ็กซ์ตร้าในราคา 9 บาทเกรด 2 ราคา 7 บาท ดอกเล็กเกรด 3 ราคา 3 บาทซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับสมหมาย 6,000 บาทต่อเดือน สมหมายเล่าว่าตั้งแต่ปลูกมาก็สามารถขายได้ตลอด มีผลผลิตเท่าไหร่ โครงการหลวงรับซื้อหมด สำหรับต้นทุนนั้นตนเองเสียค่าใช้จ่ายในตอนแรก ค่าทำโรงเรือน 50,000 ส่วนต้นกล้านั้นทางศูนย์ได้จัดหามาให้ มีต้นทุนต้นละ 25 บาท แต่ศูนย์ก็ยังไม่เคยเข้ามาเก็บค่ากล้าเลย สำหรับการดูแลรักษาดอกหน้าวัวนั้นก็ง่ายๆ แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง และเอาเปลือกมะพร้าวมาใส่ให้ใหม่เป็นประจำทุกปี หลังจากโครงการเพาะชำต้นกล้ามาให้ดูแลอีก1 ปี ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ สำหรับโรงเรือนควรใช้สแลนคลุมให้แดดรำไร หากต้นดอกโดนแดดมาก ใบจะไหม้ตายทันที แต่ถ้าร่มเกินไปใบจะเขียวและไม่มีดอก
ต้นกล้านี่ตั้งเจ้าหน้าที่โครงการหลวงเปิ่นเพาะชำฮื้อเจ้า หลังจากที่เจ้าหน้าที่โครงการหลวงเปิ่นเอาต้นกล้าฮื้อมาปลูกนี่นะเจ้าก็ต้อง รดน้ำใส่ปุ๋ยให้มันเจ้า อาทิตย์ละครั้งเจ้า หลังจาก ตัดดอกแล้วแล้วก็ถึงจะพ่นยามันเจ้า พ่นยาพ่นปุ๋ยให้มัน แล้วก็ ปีหนึ่งก็ต้องเอาเปลือกมะพร้าวมาใส่ให้มัน เอาเปลือกมะพร้าวนี่มาใส่ให้มันทุกปีเจ้าปีละครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่โครงการหลวงเปิ่นเอาต้นกล้าคือมาปลูกนี่นะเจ้าต้องดูแลมันประมาณ1 ปีถึงจะได้เก็บเกี่ยวเจ้า
วันนี้ครอบครัวของสมหมายและชาวบ้านสะโงะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พออยู่พอกิน เพียงพอต่อการดำรงชีวิต เหมือนกับจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากใจของสมหมายที่บอกกับเราเมื่อพบกันครั้งแรกว่า ในหลวงทำให้ชีวิตดีขึ้น โครงการหลวงทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น
เจ้านางสมหมายกันศรีเวียงนะเจ้าก็ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนายหลวงเจ้าที่เปิ่นช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของข้าเจ้าดีขึ้นเจ้า เจ้าและครอบครัวก็ขอขอบคุณจะนาคเจ้า